สำหรับเรื่องแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่คุณเจมี่เดมอนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ หรือว่า ซี อี โอ เจ พี Morgan Chase นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งบุคคลในตำนานที่เกลียด Bitcoin มาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ตั้งแต่ยุคอดีตจนมาถึงยุคปัจจุบันในขณะนี้ ก็ยังไม่ชอบ Bitcoin อยู่นั่นแหละนะครับ ล่าสุดเขาได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ บอกว่าถ้าหากเขาเนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐบาล เขาจะปิดมันให้หมดนะครับนะสำหรับในเรื่องของคริปโตนั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขามองว่า บิตคอยน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับ criminal หรือว่า โจรนะครับนะหรือว่าอาชญากรต่างๆนะครับหรือว่าคนที่ขายยา คนฟอกเงิน คนหลีกเลี่ยงภาษีก็ว่ากันไปนะครับเขาก็มองว่านี่คือเป็น use case เดียวนะครับของ Bitcoin ซึ่งที่นี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆแล้วแหละว่าจะมองกันยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยทาง แบงค์นะครับตั้งแต่ตอนปี สองพันยี่สิบ นะถูกปรับไปแล้วกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย ครั้งนะครับนะแล้วก็มูลค่าที่เสียหายที่โดนปรับลงไปเนี่ยราวๆกว่า สามแสนแปดหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ เจ พี Morgan Chase and Co ถือว่าเป็นลำดับที่สองที่โดนปรับ top ๆของโลกแล้วนั่นแหละนะครับที่หนึ่งคือ Bank of America Bank อันที่สองคือ เจ พี Morgan Chase นั่นแหละนะครับก็คือถ้ามีการฟอกเงินหรือว่ามีการส่งข้อมูลต่างๆว่าเฮ้ยโอเคมีการฟอกเงินเท่าไหร่ก็จะโดนปรับไปประมาณน่าจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการฟอกเงินนะครับก็ถือว่าเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆประมาณ เจ็ดพัน กว่าครั้งนะครับเพื่อนๆนะโหดมากๆนะครับก็คือจะให้เห็นเลยแหละว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีแต่แค่บิตคอยน์ที่ถูกใช้โดยผู้ไม่ประสงค์ดีเงินปกติเงิน fiat ก็โดนใช้เหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าถ้าจะใช้ เงินที่แบบไม่ถูกกฎหมายอ่ะผมมองว่าใช้เงินสดน่าจะดีเสียกว่านะครับนะบิตคอยน์นี่คือ track ได้หมดอยู่แล้วนะครับนะมันไม่ควรที่จะเอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายเลยอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันดูได้หมดเลยนะครับมันโปร่งใสมากๆนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อืมเขาเกลียดบิตคอยน์ยังไงก็เกลียดอยู่วันยันค่ำนะครับแต่ไม่ว่าจะเกลียดบิตคอยน์ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเราดูเนาะผลตอบแทนนะครับของ Bitcoin เนี่ยโอเคหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ปาเข้าไป หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทองคำ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าสองปีที่ผ่านมาก็ติดลบนะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทองคำบวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ติดลบไปนะถ้าสามปีก็คือบวกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ปีบวก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าปีบวก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หกปีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดปีบวก ห้าพันเปอร์เซ็นต์ แปดปีบวก หมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ถือว่า Bitcoin แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งถ้าเราโหมันไปได้ในระยะยาวนั่นแหละนะครับถ้าเราเทียบกับ asset class ต่างๆถือว่าแตกต่างกันยังเห็นได้ชัดเลยในขณะนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดู year to date ในตอนนี้ Bitcoin พัมขึ้นมากว่า หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ่อรองลงมาคือเอ่อ Ethereum นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เอส พี วาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองคำ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าทองคำก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่าปีหนึ่งพัมมา สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าก็ก็โอเคแล้วนะครับนะถ้าเราอยู่ในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าการปล่อยเช่าอะไรต่างๆเนี่ยจะรู้เลยว่าปีหนึ่ง สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นี่หล่อแล้วนะ แต่การที่ถือทองคำเฉยๆไม่ต้องทำอะไรขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับยังไงทองคำผมคิดว่าก็คงที่จะมีจัดสรรปันส่วนแบ่งพอร์ตแล้วคงที่จะไม่ได้ไป all in อะไรบิตคอยน์กันซะทั้งหมดอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ เพราะว่าบางทีการที่ถือหลายๆ เอ่อ asset class กระจายกันไปอาจที่จะทำให้เรานอนหลับได้มากกว่านั่นแหละนะครับ ซึ่งการลงทุนที่ดีอาจที่จะเป็นการลงทุนที่ทำให้เรานอนหลับก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดออปชันกันบ้างนะครับ ในขณะนี้คนเนี่ยก็เริ่มที่จะเก็งกันนะว่า Bitcoin น่าจะถึง ห้าหมื่น เหรียญในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งมกราคมปีหน้าก็จะมีในเรื่องของตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะผ่าน ได้นั่นแหละนะครับนะก็ขอให้มันผ่านจริงๆละกันนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือว่า Bitcoin พัมขึ้นมาถึง ห้าหมื่น จริงๆ ก็คือ Bitcoin ขึ้นมาราวๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ ผ่านช่วงตั้งแต่ตอนต้นๆปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับนะก็โอ้โหตอนนี้ก็คือไปไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะถ้า ห้าหมื่น ก็ครบเต็มๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดิบพอดีเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมขอพาไปดูชาร์ตกาวสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับสำหรับคุณเบรนท์นะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าชาร์ตนี้มันอาจจะอืมก็อาจจะกาวไปสักเล็กน้อยเพราะว่ามันขึ้นอย่างเดียวเลยนะคือ คือย่อสามเหลี่ยมย่อสามเหลี่ยมขึ้นย่อสามเหลี่ยมขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าที่จะมีการพักฐานได้สักช่วงช่วงหนึ่งโดยเฉพาะช่วงที่ประมาณสัก สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น ตัวเลขกลมๆนะฮะก็ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะพัมขึ้นไปยาวๆเลยก็ได้ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับก็ จับจ้องแล้วก็ หาจุดเข้าจุดออกกันเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะครับอย่าไปเป็นผู้กล้าบนยอดดอยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมี ซี เอ็ม อี Gap ในณขณะนี้นะครับที่มีช่องว่างอยู่พอสมควรนะครับราวๆ สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่น นะครับประมาณนี้นะประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ต้องรอลุ้นว่ามันจะกลับลงมาปิดหรือไม่นะครับก็ขอให้มันไม่ลงมาแล้วกันนะครับซึ่ง scenario ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบในชาร์ตนี้มากกว่านะครับจากทางคริปโตเจเลนนะครับก็คือโอเคมันอาจจะขึ้นไป สี่หมื่น ห้าหมื่น ประมาณนี้เนาะ สี่หมื่นห้าพัน หรือว่าเต็มที่ก็ ห้าหมื่น กว่าอะไรประมาณนี้นะครับก่อนที่จะออกข้างปรับฐานสักเล็กน้อยแล้วค่อยกลับขึ้นไปนะครับคือมันต้องปรับฐานนั่นแหละนะไม่ปรับฐานย่อลึกก็ปรับฐานย่อไม่เยอะนะครับคือแล้วแต่เลยนะว่ามันจะปรับฐานขนาดไหนแต่ผมคิดว่ายังไงมันจะต้องเป็นจุดที่แบบเฮ้ยย่อให้กับชาวคริปโตได้หายใจหายคอกันบ้างนะครับมันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีการ take profit ทำกำไรอยู่แล้วนะครับซึ่งแนวที่สำคัญก็คือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน ที่หลายๆคนกำลังจับจ้องอยู่เนาะสำหรับหัวหัวนี้นะครับว่าจะมีการ take profit แล้วก็ราคาเนี่ยจะยืนอยู่ได้หรือไม่นะครับก็ขอให้มันลงไปไม่เยอะละกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขอพาไปดูชาร์ต total market cap นะครับที่เอา Bitcoin แล้วก็ Ethereum ออกกันไปบ้างนะครับก็คือดูในเรื่องของ altcoin ต่างๆนั่นแหละนะครับซึ่งในขณะนี้ชาร์ต week break เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะสำหรับชาร์ต W pattern ในขณะนี้นะครับก็ยังไงต้องจับจ้องกันให้ดีเลยนะว่าเบรกรอบนี้มันจะไปจริงหรือเปล่านะครับสำหรับ market cap ของ total สามนะครับหรือว่า altcoin ต่างๆที่ไม่รวม Bitcoin แล้วก็ที่ไม่รวม Ethereum นะครับตอนนี้เบรกขึ้นมาสวยๆแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยืนระยะได้แล้วที่เราได้คุยกันไปก่อนในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้มัน ออกข้างแล้วมันก็ retest และดันทะลึ่งกลับขึ้นไปได้แล้วนะครับก็ขอให้มันขึ้นจริงๆแล้วกันนะครับสำหรับตลาด altcoin นะครับก็ต้องรอดูว่าถ้า Bitcoin นิ่งๆทรงๆออกข้างไม่ค่อยจะไปไหนสักเท่าไหร่เนี่ยสักระยะหนึ่งครึ่งเดือนเดือนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับน้องเล็กอย่าง altcoin อาจจะได้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่ Bitcoin ได้พักหายใจหายคอกันได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณกาเซียนะครับจะเห็นได้เลยว่าโอเค Bitcoin เนาะพัมขึ้นมาจนจะถึงเลเวลที่ก่อนลูน่าพังแล้วนะครับคือมันอยู่ในโซน สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วอ่ะคือใกล้แล้วนะที่จะไปถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับซึ่งถ้าเป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน จริงๆเนี่ยโอเคอาที่จะเป็นแนวต้านสำคัญนะเนาะแต่ถ้าเราดูนะครับไอ้ช่วงที่ราคา Bitcoin สี่หมื่นเจ็ดพัน altcoin นี่คือยังไม่ไปไหนกับเขาเลยถ้าเราดูราคา Bitcoin นะพัมขึ้นไปอย่างแรงแต่ altcoin คือไม่ไปไหนเลยนะครับให้เห็นเลยแหละว่าเฮ้ยตอนนี้ Bitcoin Dominance นี่คือแบบ to the roof นะครับหรือว่าไปสูงมากๆเนาะแต่ผมคิดว่ายังไงแล้วก็จะต้องมีการ take profit ทำกำไรไม่มากก็น้อยและ altcoin ก็อาจที่จะได้ประโยชน์จากการ take profit ของ Bitcoin เพราะว่าคนก็อาจจะมีความโลภ เพิ่มเติมนะครับได้ดูว่าทำกำไรจาก Bitcoin แล้วยังไม่พอนะครับนะไปซัด altcoin กันต่อมันเป็นแบบนี้มาเสมอๆอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราดู altcoin index ในขณะนี้นะครับอยู่ในตัวเลข สี่สิบเอ็ด นะครับในตอนนี้นะถือว่ายังไม่ได้สูงอะไรหรือว่ายังไม่ได้เป็น altcoin season นั่นแหละนะครับเราเพิ่งผ่านพ้นช่วงที่เป็น Bitcoin season ออกมานะครับคือมันไม่ใช่อยู่ในจุดที่แบบ altcoin จะเละนะคือไม่ใช่อยู่ในจุดนั้นแล้วนะครับอยู่ในจุดที่เรา ออกจากฝั่งของ Bitcoin Season และกำลังที่จะไปฝั่งใหม่ซึ่งฝั่งใหม่ก็คือฝั่ง Altcoin Season ที่มีโอกาสจะมาในอนาคตอาจจะสัก ไม่รู้สินะครับ สองสาม เดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่ตัวเส้นสีดำตรงนี้มันจะขึ้นมาเป็น Altcoin Season นะครับก็เดี๋ยวต้องรออ่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นเร็วๆนี้หรือไม่เพื่อนๆมองกันยังไงว่า Altcoin Season จะมาได้เมื่อไหร่ก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Altcoin ที่เป็นที่หนึ่งเป็นผู้นำในช่วง เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะก็คือ Audi นะครับปาเข้าไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะรองลงมาคือ WEMIX รองลงมาคือ Rune นะครับ Luna C เค เอส อ่ะก็ว่ากันไปถือว่า Audi ตอนนี้พัมแรงสุดๆจริงๆนะครับนะ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม เดือน สิบห้า เท่าในช่วง สาม เดือนไม่อยากจะคิดเลยเพื่อนๆแหมไม่มีสัก Audi เลยนะครับเจ็บปวดหัวใจจริงๆซึ่งถ้าเราดูกลุ่ม บี อาร์ ซี ยี่สิบ ในขณะนี้นะครับผู้นำก็คือ Audi นั่นแหละนะครับเจ็ดวันพัมขึ้นมาเกือบๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ Mobi อะไรก็ว่ากันไปนะครับเพียบเลยนะถือว่ากลุ่ม บี อาร์ ซี ยี่สิบ หรือว่า shitcoin บน Bitcoin กำลังได้รับความนิยมมากๆในช่วงช่วงนี้นะครับแล้วก็ถือว่าคนที่ใช้งาน Exchange อย่าง โอ เค ก็ได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นเต็มๆนั่นแหละนะครับเพราะว่าก่อนที่จะ list อยู่ใน Binance เขาก็ list อยู่ที่ทาง โอ เค เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง Exchange ที่ผมได้บอกนะว่าบางทีมันเป็นการกระจายความเสี่ยงไม่ทิ้งไข่ไว้ในตะกร้าใบใดใบหนึ่งนะครับแล้วก็ในขณะนี้ โอ เค ก็มีส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับส่วนลด Lifetime นะหรือว่าตลอดชีวิตกันได้ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ใครที่ใช้งาน โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไป ใน Crypto Dog Member กันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะใช้เครื่องมือต่างๆ เกี่ยวกับคริปโตที่เป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ chart pattern ต่างๆนะครับที่ได้รวบรวมกันมาให้แล้ว แล้วก็พร้อมตัวอย่างก็ใส่เอาไว้ในนี้ให้แล้วนะครับ รวมถึงในเรื่องของการคำนวณ position ต่างๆ ก็สามารถกรอกตัวเลขแล้วก็คำนวณกันไปได้เลยฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะ ก็ลองดูได้ละกันนะครับสำหรับลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ แล้วก็เข้ากลุ่ม Facebook ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับในที่ผมไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ support กันมาด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ